ไฟไม่ติดเลือกไฟ
พี่ไม่ไม่พี่ไม่ยอมใส่ที่กินเลยอ่ะ
พี่จูนเต้นยังไงพี่จูนอ่ะไหนพี่จูนเต้นยังไงนะ
ไหนพี่จูนได้ยังไง
เปิดเปิด
หรือเอ๊ะเอ๊ะ
พี่จูนฉีกขายังไงนะ
สวย
พลอยทำได้นะพลอยอะ
ไหนพี่จูนฉีกขายังไง
ว้าย
โอ้อย่างนี้เหรอคะ
พี่จำจริง
อะไรนะคะ
เออพี่ทำสิ
ไหม
พี่ทำจิ พี่ทำจิ
ตอนนี้ยังทำไม่ได้เลยค่ะ
ไหนไหนไหนทำสิพี่น้องเพชรทำสิ
ตอนนี้ตอนนี้ยังทำไม่ได้เลย ไหนพี่ทำไหม
หนูบล็อกแล้วค่ะ
ไอฉีกอย่างนั้นเลยเหรอคะ
นึกว่าตัวเองเป็นคน
อ๋อ
ไหนดู
ตลกแต่พอมองกระจกอะอะเป็นคนเนิ่นไ
อ๋อ โอ้ฉีกอย่างนั้นเลยเหรอคะโอ้ย
อ๋อโห
ง
จริงทำได้ด้วย
สวย
เก่งจังเลยฉีกขาอย่างนั้นเลยเหรอ
สวยและยังน่ารักอีกด้วยไม่ชมว่าสวยจะชมแมวที่ไหน
ฉีกขา แบบพี่มานานเลยนะ
เหมือนนะ
เอ้
เฮ้ย
ย
คุณนะ
มาเต้นไหม
แม่ไม่เต้นค่ะแม่เต้นไม่เก่ง
แม่เต้นเลย
ใช่จิ้มเลยที่มองผ่านตาความเพลินเป็นเพราะวาสนาเขาไม่มีถูกไหม
ไหนไฟเหรออ๋ออันนี้เหรอส่องให้พี่ด้วยเหรอคะตั้งแมนเพิ่น
จังแม่นเพิ่นงามเนาะจังแม่นเพิ่นงามเนาะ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 ยังไงพี่จูนเต้นอย่างนี้
เอ้ยเอาจะตาเดี๋ยวจะแสบตานะ อ๋อนี่ใช่เอาส่องไฟแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ส่องไฟ อะไรอ่ะ
พี่จูนสู้ๆค่ะปะนะ
กระจก
แกงก็
ไม่แล้วถามน่ะตั้งแต่ตื่นแล้วแม่พี่จูนอยู่ไหนแม่พี่จูน
อีกชั่วโมงหนึ่งให้นอนค่ะ ชั่วโมงนอนเที่ยง อยู่ตรงนี้นะยายไปอาบน้ำก่อน
โอเค โอเคค่ะบอกคุณยายโอเคค่ะ
นี่
จ๋า
อ๋อแต่งหน้าเหรอ
อ๋อจะแต่งหน้าเหรอแต่งหน้าไหมคะ
แต่งหน้ากันที่ไหนคะ
แต่งหน้าไหม เห็นไหม
นี่ค่ะโอเค
นี่ลิปสติกนี้ค่ะเลือกเลยค่ะ
อ่ะนี่กินแล้ว
เออนะคะนี่ค่ะ <laughs> ไม่ส่องไฟแต่งหน้านะคะ
เออ
จะดี
เพื่อนนะ
ติเค้ก
แล้วก็มีอะไรบ้างอุ้ยมีแต่ลิปสติกค่ะ
นี่ค่ะพี่
อ่ะ นี่ค่ะ อ่า อ่านี่หนึ่งนี่สองนะคะ
นี่ของนะคะ
เออ
นี่ค่ะนี่ค่ะ
แล้วก็มีอ่า อะไรอีกนะ
นี่นี่นี่เราเอานี่พลาสติก
เอาอันนี้มันยังไม่อ๋อมันยังไม่แกะมาที่จริงแกะ
นี่
เป็นลิปกลอสนะคะ
ว้าว
อะไร
ชุดชุดยอด
อืมสุดยอดเลย
สวย
โอ้สวยสุดยอด
สวยสุดยอด โอ้ยสวยสุดยอด้
พอแล วพอแล้วปวดไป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 
สวยสุดยอดเลยนะ
เฮ้ โอ้
โอ้โหปาก
ย
เดี๋ยว
แดงเลยน่ารัก
เดี๋ยวอุ้ยเดี๋ยวทำเนี่ย อ่ โอเค
ค่ะช่วยที่ดีหน่อยค่ะ
อืม
โอ้ยจะไปว่าปิด โอเค
เนี่ยไม่เอานี่หรอก
อ๋อโอ้โหอันนี้ก็อ๋ออันนี้มันมี
แต่เดือนนี้กินเยอะมากค่ะมันแบบ
อันใหม่เนาะอัน
เอามาอ่านไหนนะ
นี่อันนี้ไม่มีสีค่ะ
เต็มหน้าเลย
ไหนเนี่ย
เต็มหน้าเลย
เต็มหน้าเลย
เป็นหน้าเลย นี่ไงอันนี้นี่ค่ะ
ออกไหมอ่ะ
นี่เสร็จแล้ว เอาค่ะเป็นลิปมันเฉยๆเต็มหน้าเลยประสัน
อ๋อ
แต่งหน้า
เอามีบีทรงวิโอไหมฉันเบิงอยู่เมื่อคืนนี่
ห้าล้านขึ้น
เหรอ
แฮชแท็กล้างหม้อ
เออ
ลอตตี้
จบที่ไหน
มานิด
ไปมานินอีกเหรอ
นี่ค่ะนี่ว่าเป็นอะไร
มานิดพี่แบงค์ชวนจ้ะ
อ่ะ
เอ้า
พี่แบงค์ชวนชวน
เออ
เรียน
ไป โอ้ยอันนี้แต่ไม่มีสีอันนี้ออกยาก อันนี้ออกยากแต่ได้นิดนึง
ไม่ใช่ นี่
แต่ไหมคะนิดนึง
ไม่มันไม่แต่ง
เอาไหมล่ะอ๋อแต่อันนั้นทาได้อันนั้นเป็นกลาสค่ะแต่ลองแตะดู
วัด
กำลังเล่น
พี่มด
วัดค่ะ
อาทานที่สุดอ่ะ เอาก็ทาแก้มทาปากค่ะ
ค่ะ
พี่นี่คืออะไร
ใช่ไหม
กินไปเลย
อ่ะ พี่
<laughs> กินเยอะมากค่ะแม่มันเครียด
เอ้ย
พี่นี่คือ
มัน
สวยอ่ะ
อะไรอ่ะ
มันมันกดดันมันแบบว่าหลายๆอย่างอะไรเงี้ยมัน
อันนี้อันนี้ก็ที่ลิป ลิปสติกเหมือนกัน
ทีนี้พอ
นี่
ประมาณช่วง ปลายเดือนมาใช่ไหมมันก็
เอ๊ะแต่แต่นิดเดียวนิดเดียวนี่
เสร็จทุกอย่างแล้วมันก็เลยแบบ
จึ๊บนี่เอาจึ๊บเอาที่มีสีแล้วหมอก็ทา
มันไม่ใช่ว่าแบบตะบะแตกนะแต่มันคือมันเป็น feel ที่แบบว่า เฮ้ยเราแบบ
อ่า
เรารีบกินข้าวมาโดยตลอดอะไร